ศัพท์น่ารู้กับ KruMing ตอน Numbers Numbers ตัวเลข ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษามลายูถิ่น จะมีคำอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ คำที่หนึ่งนะครับ คำนี้อ่านว่า ten ten แปลว่า 10 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ puluh puluh ต่อไปนะครับคำที่สองคำนี้อ่านว่า 20 20 แปลว่า 20 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 20 20 ต่อไปนะครับคำที่สามนะครับคำนี้อ่านว่า 30 30 American English นะครับจะเน้นที่ตัว R นะครับ 30 คำนี้ก็แปลว่า 30 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 30 30 ต่อไปนะครับคำที่สี่นะครับคำนี้อ่านว่า 40 โทษนะครับอ่านว่า 40 40 อ่านเป็นสระอนะครับส่วน American English จะเน้นที่ตัว R นะครับ 40 คำนี้ก็แปลว่า 40 นะครับภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 40 40 ต่อไปนะครับคำที่ห้านะครับคำนี้อ่านว่า 50 50 ก็คือ 50 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 50 50 ต่อไปนะครับคำที่หกนะครับคำนี้อ่านว่า 60 60 แปลว่า 60 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 60 60 ต่อไปนะครับคำที่เจ็ดนะครับคำนี้อ่านว่า 70 70 แปลว่า 70 นะครับ ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 70 70 ต่อไปนะครับคำนี้อ่านว่า 80 80 คำนี้นะครับแปลว่า 80 นะครับภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 80 80 ต่อไปนะครับคำนี้นะครับอ่านว่า 90 90 แปลว่า 90 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 90 90 ต่อไปนะครับคำสุดท้ายนะครับคำนี้อ่านว่า 100 100 แปลว่า 100 ภาษามลายูถิ่นนะครับก็คือ 100 100 และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคำศัพท์นะครับเกี่ยวกับ numbers ตัวเลขนั่นเองครับ